พฤกษาพันธุ์สัญลักษณ์ถิ่นไทย มะค่าโมง ต้นไม้ประจำจังหวัดสุโขทัย สุโขทัย ราชธานีแห่งแรกของไทย มีความเจริญรุ่งเรือง ในน้ำมีปลาในนามีข้าว แม้ปัจจุบัน สุโขทัยก็ยังเป็นจังหวัดที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ มีป่าไม้มีค่าหลายชนิด ซึ่งกรมป่าไม้ได้กำหนดเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติถึง สิบสอง แห่ง มะค่าโมง พันไม้พระราชทานประจำจังหวัดสุโขทัย จัดเป็นไม้ห่วงห้ามประเภทหนึ่ง มีชื่ออื่นเรียกตามท้องถิ่น ภาคกลางเรียกมะค่าโมง มะค่าใหญ่ ภาคเหนือเรียกมะค่าหลวง มะค่าหัวคำ มะค่าโมง เป็นไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดใหญ่ ลำต้นมักเป็นครีบและปุ่มปม โคนเป็นภูพร เปลือกสีน้ำตาลอ่อนหรือชมพูอมน้ำตาล กิ่งอ่อนมีขนคลุมบางๆ ใบประกอบแบบขนนกเรียงสลับ ใบย่อยติดตรงข้ามกันเป็นคู่ สามถึงห้า คู่ รูปไข่หรือรูปรี ปลายใบทู่เป็นติ่ง โคนใบมนหรือหยักเว้าเล็กน้อย ออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง ราวเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม ดอกสีเขียวอ่อนแต้มสีแดง ผลเป็นฝักแบน เปลือกแข็งและหนา เรือนยอดเป็นพุ่มแผ่กว้าง ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด มะค่าโมงมีประโยชน์หลายด้าน เนื่องจากเป็นไม้ที่มีคุณสมบัติแข็งแรงทนทาน เลื่อย ไส เจาะกลึง ยึดเหนี่ยวตะปูได้ดี ขัดเงาง่าย จึงนำไปใช้ในการก่อสร้าง ทำเสา พื้นไม้ เครื่องดนตรี ปุ่มมะค่าโมง ซึ่งเป็นส่วนของเนื้อไม้ที่โคนต้น เมื่อฝานออกเป็นแผ่น มีลวดลายแปลกสวยงาม นำไปตกแต่งเครื่องเรือน เนื้อไม้และส่วนอื่นๆ ใช้ย้อมผ้าฝ้ายและผ้าไหม ให้สีเหลืองและสีน้ำตาล เปลือกทำน้ำฝาดใช้ฟอกหนัง